สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีวันอาทิตย์ของวันที่ สิบสอง ครับ อ่า สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม มื้อนี้มี สี่สิบ แรงมานำเสนออีกหนึ่งรายการครับผม รถเพิ่งมาฮอดมาถึงครับผม สภาพงามๆพร้อมใช้ครับ ตัวรถสีสันเดิม สีสันเดิม อ่า ทุกจุดครับผม คันนี้ปี หกสองครับผม หกสอง เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ ยางใส่กันโดนๆทั้งสี่เส้นครับผม สีสันงามๆครับ เจ้าของเดิมก็ถือว่าดูแลรถดีเป็นพิเศษครับผม ห้อยขูดห้อยขีดนี่ก็แทบบ่มีครับผม หลังเบาะก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆครับผม บ่ผุบ่เป็นสนิมครับผม บ่ทะลุ รถเครื่องเดิมครับผม รถยังบ่ทันได้ล้างครับผม เครื่องเดิมท่อนคลัตช์บ่เคยตัด เกียร์บ่เคยเปิดครับผม ช่วงล่างแห้งๆครับ แห้งๆ สภาพพร้อมใช้ครับผม สีสันก็งามๆ ยางหน้าหลังก็ใส่กันโดนๆ ยางหน้าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ขอบล้อด้านในก็ถือว่างามหลายเติบครับคันนี้ครับ เจ้าของเดิมดูแล ถือว่าดูแลรถดี ดีหลายเติบครับ ดีคักอยู่ดอกครับ พันหลังเป็นพันหกครับผม พันหกตาสร้างครับผม ตาสร้างสองสองหก อี Heavy Plus ครับผม เหล็กไม้เดิมๆครับผม พันหกร้อยชั่วโมง ระบบ โฟร์วิว ใส่งานปกติครับผม โฟร์วิว ใส่งานปกติครับ ลูกปืน ลูกปืนอ่าฝั่งขวาแน่นลูกหมากแน่นครับผม ซีลล้อด้านหน้าก็เดิมๆครับบ่ทันเคยแกะ มาเบิ่งฝั่งซ้ายครับผม ลูกปืนฝั่งซ้ายแน่นครับผม ลูกหมากก็แน่นครับ ซีลล้อฝั่งซ้ายก็บ่ทันเคยแกะครับผม รถก็ถือว่าเดิมๆครับ เครื่องเกียร์ดีเครื่องเดิม ราคาอยู่สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับผม สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทปีหกสองครับผมส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลครับราคานี้ครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ก็ลองแวะมาเบิ่งมาชมได้ครับร้านอยู่บ้านเสียวตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์มาหนึ่งกิโลครับผมติดเส้นสี่เลนนี่แหละครับเส้นสองศูนย์แปดห้ามาบ่ฮอดมาบ่ถึงจังใดก็โทรมาครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำหน่อยด้วยครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือครับผม จากใจ พี ซี แทรกเตอร์ ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ